แจ้งแล้วแจ้งแล้วพี่น้อง แจ้งมากๆเลย สอดแจ้งฮักสอดแจ้งแน่ แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้ว แจ้งฮักแจ้งแน่ แจ้งแท้แจ้งมา
เห็นเธอนุ่งกางเกงยีนจนไรตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นฟองส่วนบุญกับส่วนจุนเพื่อนส่วนล่างกับผัดโนนมาหน้าสูนแต่เดนอ
หมอลำใจเกินร้อย
กางเกงเพชรจนเป็นของได้แต่ยืนแต่มองภาพน้องบาดใจ ยี่ห้อเอียงเดน้องลา
สว ย นั่งหลันทม
บอกไอ้ท่านเด้อที่ซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วัดขนาดมันสีจากกี่บาทที่ซื้อให้สักไว้ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็จะ
โอ้ยหยอดแสงไก่ แจ้งแล้ว อันนี้ เจ้าของช่อง YouTube Bird Channel ว่าบ่ เอานั่งใหม่ทีนี่ โอ้ยเก็บมันกุบมื่นหามือเฮ้ยมาได้ขวดเลย เกือบมื่นตะลุยเลยดิ
เบิร์นลงอีกแมนเบิร์นเลยเด้อ
แม่นเบิดละสามสาวนี่
เอาก็
อ่ะ
คิดว่าให้เงินเนาะ แล้วก็เอาเงินแล้ว
ก็เลยเอาอะที
ใส่ไอ้ ยูพูดไหน
ให้ตายสุดนั้น
ไอ้ส่วนไปเก็บเห็ดปวกว่าซะ
โอ้
ในจักบาทกับผู้บ่าวน่ะ
ไปมังเก้าเลย ขี่รถไปมังเก้า
ผู้บ่าวน่ะในจักเบิด
นี่พระเอกพี่นฤบดินทร์ครับ อันแม่ครัวว่าสิเฮ็ดแนวกินตอนหมอลำมาจัน
เอาต้วงเกีย
ฝัน
คิดว่าบาบ่
<laughs> มันเลยหอม ครับ บอดไฟกังเว้นกับผู้ดีพวกนี้พี่น้องมาในพวกนั้น
ปาดพงอยู่ฮอดเตลาเลยติ
<laughs>
ปาดอยู่ฮอดเพลงสุดท้ายน่ะ
เออ
ซุมือกูเห็นมึงไปรีสอร์ทแล้ว
เออ <laughs> เอา ทำไมถอดออกดูเพราะเลยคือใส่หรอ แจ้งแล้วเจ้ากับพ่อแหล่ได้ล่ะเจ้ากับขาวคือเก่าผู้ดีอยู่
เอาไอ้เป็นอันเทวดาลงมาเกิด
บ้า ต้องเป็นพี่น้อง โอ้
ออร่าจับเลย
เออ เวลาจับทั้งกับเว้นทั้งกับคืนโอ้ ตอนนี้คือเลิกแล้วนะคะ ต่างไฟต่างถอดชุด ถอดเชิ้ตแล้ว เก็บของแล้ว ระบุสองคนไม่ตั้งติดแล้ว <laughs> จ้า ไม่เห็นว่าจะเอาเข่ามาตอนลูกๆพระเอกหมอลำ
มา แต่ง ไปยืนเทียบกันคือกันเลย
ก็ไป
คุณนะ
<laughs> มาค่ะเอาอย่างเขาไม่ได้เตยร้านน้ำมูนี่ก็จะเปรียบมูแต่
นอนเอาแห้งขับรถ
ขับรถไปใส่80 โลหนึ่ง
10 โลขันมันง่วงมันอันตรายดิ
โอ้
เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน
เออตั้งแต่ฝนตกขุนนอน
ใครว่า
ฉันนี่ว่า
ฉากสองออกอยู่
อยากซองอย่างออกอย่าง
ออกไปร้องเพลงแล้วกลับ
ออกเราเพลงซื้อนี่
แต่นอนบ่หลับดอก
ไปไหน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนำช่อง YouTube
<laughs> บอฉันมาเธอค่าจอบ เป็นระแวงบ่ไอ้เสียนังวะไอ้สิโทรมาบอกนี่บอ
บ่
จอบ
ตื่นเต้นนำช่อง YouTube
เป็นหยัง
รุ่น
รุ่นมาเขาติดตาม
เออ
เออ
อันตื่นยามใดก็เปิดเบิ่งยามนั้นโอ้ยจักคนแล้วเนาะ
โอ้เกียจะไปเบื้องข้างหลายปล่อยมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็หายไป
เอามันตื่นเต้นเนาะมันใหม่เดี๋ยวจะ มันสิมันจักมื้อบุ
อืม มันอยู่
ฝากหน่อยเด้อช่อง YouTube บาร์ธนากรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับแม่นมนอนไม่ค่อยหลับเลยช่วงนี้
โอ้ยจมูกไม่นมคมมากเลย
เอาขยะก็เอาไปตรงนี้
หน้าหางเครื่องนั่นคณะเฮามันคือปราสาทแตก
อ๋อไม่ว่าค่ะแก
แต่ละคนนี่หิวครับ
แล้วนะคะนี่
แจกมันเมียนเงินให้อายเนี่ยบ่มีหม่องเก็บ
ป้าใส่หลายสติปืด คิดฮอดสอบว่าผู้เก็บเงินให้ เอาก็เก็บเนาะ เพิ่นจกไปนับเนาะ จกไปนับให้ โอ้ย หมู่เจ้าบ่ได้เบิ่งของดีซ้ำเนาะใส่บ็อกเซอร์ ข้อยได้ทิป20 บาทมื้อนี้ บ่รู้อันนี้เต้ยลาของหัวหน้าเด้นี่
อายได้ประมาณจักบาทบุได้จักบาท
มันฝนตกคนเลยหนีเนาะ
ได้เป็นหมื่นอยู่
เอาไป
ติบมือนี่เอาบ่แม่นคุยดิติบมือไอ้ได้หมื่นหนึ่งอย่างต่ำต่อมือ
ติ ติ
ติบมือเด้บ่แม่นมาลัย
เออ แต่ทิปมือถ่ายรูปถ่ายหยังจั่งซี้
แม่น มืออยู่อุดรหมู่บ้านนี่
อืม
เมื่อวานนี่ เหลียใจแม่แบบเงินสังหลังอยู่บ่มีปัญญาเอาคือต้องถ่ายรูปกับเพิ่นจังได้เงินแม่นบ่
เออ
บัดนี้เฮาถ่ายบ่ได้เพราะว่าเวลามันหมด
อืม อืม
เงินสังหลังอยู่ เอาบ่ได้
<laughs> คือเห็ดนี่ติ
เออ
<laughs> แต่บ่ได้จ้อย
ก็ได้ค่าข้าว
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ได้ซื้อข้าวทุกมื้อ
ได้หลายอยู่
ข้าวสารเพราะว่าข้าวมันหมด
จำพอข้อยกินข้าวบ่ได้มีแต่ข้าวงามๆใหม่ๆ
มันได้ซื้อทุกมื้อมื้อละสอบ
ข้าวที่หนึ่งเนาะ สวัสดิการหมอลำเกตก็ได้กินข้าวที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ตลกล่ะเว้าไปบ่ดีจักอย่าง
โอ้ยไผว่าเด้อดิ
ยามมันเศร้าหน้าก็เป็นจังซี่วะ มันบ่เป็นแต่ลำแจ้งเด้หมอลำคณะเฮา
ลำแล้วเนาะ
ต้องตกลงกับเจ้าภาพใหม่เด้คือสิได้เล่นบ่ได้เล่นก็สร้างแต่บ่มีการเล่นยามเว้น
เพราะว่า
หมู่เจ้าสิบ่จ่ายเงิน
เอา มันงามปานนี้ล่ะผู้ดีปานนี้ล่ะ ธูปเขาล่มไปเหรอ ตัวไหนก็บอกไม่ก็แน่ ผู้เบิ่ง
980 989
อ่า
939ทั้ง 39ทั้ง 89เลขคือสูงแน่เนาะเลขสูง
อืม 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 ข้อยว่าสิมี8อยู่บ่นี่แต่เบิ่งนะ
แต่ว่าไอ้ว่ามี8ด้วยกัน
เนาะ
แม่น
80 89แล้วซื้อเอาโลด
วิ่ง8ไปเลย
รูด
โอ้ยอย่าว่ารูดต่อ
เอาก็รูด
คือสิดูเดือด
บ่ทุกศูนย์เนาะเอา แล้วนะคะมื้อนี้ไปแสดงต่อที่ คำเขื่อนแก้วเด้เนาะ อ้ายเลาก็สิลา ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเลขใหม่เฮ็ดจั่งใด
เอาว่าท่านนั่นอยู่ไหม8นั่นล่ะ989ล่ะแจ็คต้องเชื่อเพิ่นนี่อย่าเถียงเพิ่น
มาเบิ่งจั่งหนึ่งมันคือจั่งศูนย์เนาะตัวสุดท้าย
บ่ก็เก่าอ่ะล่ะเก่ามีห่างอยู่กันศูนย์ก็สิเป็นศูนย์เลยเนาะ
89ได้ลอตเตอรี่ไป8ใบพุ่น9889 มาหน้าก็ลานะคะลาหานพระ
เข้าเจ้าถอดแหวนให้ไหม
ใช่อีหลีนี่
เออแหวนทองนี่ครึ่งสลึงละไอคิดว่าทองแท้
เออผู้สาวด้วยนี่
ก็สิประมาณ 3,000 เหมือนแม่นบ่ครึ่งสลึง
แม่น
ครึ่งสลึงบ่แม่น 5,000 มันติเดี๋ยวนี้
ป๊าด มีฮอดผู้สาวถอดแหวนให้
บ่แม่นเพชรเด้ต้องเป็นพลอย
อืม
เพชรบ่เป็นจั่งซี้
บ่ต้องขายเก็บไว้
แต่ว่าทองแท้อยู่แต่ว่าหัวนี่เป็น
แม่นอยู่ดอกมันเบี้ยวอยู่
เออหัวนี่เป็นพลอย
มันมีลายสลักอยู่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
มีสลักอยู่ทองแท้ล่ะ
นี่ไหมนี่ไหม เออนี่
แต่ว่าหัวมันนี่เป็นพลอยบ่แม่นเพชรคันเพชรมันสิเป็นจั่งซี้นี่เห็นบ่เพชร
อืม ส่วนหัวหน้ามีฮอดคนถอดแหวนเพชรให้พี่น้องเต้ยลา ค่ะหัวหน้าลาแล้วค่ะขอบคุณนะคะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ฝาก กดติดตามสาวแจ๊คกี้ทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วย แล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสาธุสาธุ